สวัสดีค่ะน้องที่เด็กหญิงเลยน้องที่เด็กหญิงน้องเลยนี่ก็จะมาพับกระดาษนะคะ ที่กันนี้ค่ะ
อ่ะช่วยช่วยช่วยเอาทำมันนี้
ค่ะวันนี้เดี๋ยวน้องเชอกับเยจะมาพับกระดาษกันนะคะ
อ่า เอาเอาจับอย่างนี้จับอย่างนี้อ่ะเอาจับอย่างนี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเอาเดี๋ยวเอาน้องกดตรงนี้ไว้กดตรงนี้ไว้ค่ะ อ่า อันนี้จะทำเรือทำกระต่ายคะ
จับกระต่าย
ทำกระต่ายเหรอคะเอา นี่ค่ะอ่ะกดกดรูดรูดนี้รูดนี้เอารูดได้เรียบอ่า
อ่ะน้องช่วยแยะเลยค่ะ
อ่าเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาทางนี้อีกทางนี้อีกเอาเรียบรูด
เก่งไหม
เก่งเก่งเอารูดเรียบเรียบรูดเรียบเรียบอ่า เออเอาทางนี้อีกทางนี้อีก อ่าเดี๋ยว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  อ่า อ่ารูดเรียบเรียบรูดเรียบเรียบ อ่าแล้วทำอย่างนี้อีกใช้เวลาไหม เอากดอย่างนี้เอากดรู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 ดเออ เอาเอารูดนี้รูดนี้อันนี้เอาเอาเอากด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 ช่วยยายกดดิ
น้องกดเลยน้องกดช่วยย้ายเลยค่ะ
ช่วยช่วยยายกดเดี๋ยวเออค่ะเอาเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอีกเดี๋ยวพับอีกด้านหนึ่งนะคะ เอาตัวนี้เป็นตัวกระต่ายเลยนะคะเอารูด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 อ่าเอาทางนี้อีกเอาพักทางนี้อีก อ่าเอาเอาจับจับ
เอาตาด้วย
อ่าจับจับจับรูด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 แข็ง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 เอาอีกอีกอีกเอาอีกเอาอีกอย่างนี้อีกเอาอีกเอาเอาน้องช่วยช่วยช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวอย่าตั้งก่อนเอาน้องรูดรูดรูดตรงนี้เลยรูดรูดเออ อ่า
นั่งทำเบาๆสิคะ
เดี๋ยวค่อยน้องค่อยเป่านะคะ อ่า
น้องตอบเป็นมีลมแบบนี้หรอ
ค่ะ ค่ะเอาเอาจับทางนี้อีกค่ะจับทางนี้อีกค่ะ
เอาเร็วๆช่วยย้ายเร็วค่ะ
ช่วยยายเร็วค่ะเออ เอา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 รูดทางนี้อีกค่ะรูดทางนี้อีกค่ะ รูดทางนี้ค่ะเอา เอาน้องกดค่ะกดกด อ่าเอามือออกอีกเอามืออ่าแล้วด้านนี้อีกด้านนี้อีก อ่าด้านนี้อีกด้านนี้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวพอใหญ่ๆว่าน้องกดน้องกดเลยนะคะ
มาได้ใหญ่ๆบอกบอกน้องก็ไปเลยอ่ะ
ค่ะเอาเอากดลงมากดลงมาเอออ่ะเอาด้านนี้อีกด้านนี้อีก เออ ไหนดูใหญ่ๆดูที่มันเป็นกระต่ายไหมว้าว
ว้าว
โอ้ไม่เหมือนกันเลยกระต่ายไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยน้องเป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่ๆทำรูก่อน อ้าวน้องเป่าเป่าเลยเป่าเอาเป่าเลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
เอาเป่า อ่า
เอาแรงเลยค่ะ
เป่าเร่งๆค่ะ ไหนดูดิไหนดูที่ตัวแล้วยังไหนตัวแล้ว เอา
ไหนดูกระต่ายของน้องสิคะ
กระต่ายกระต่ายของน้องสิคะ เมนนี่อย่าจับอย่าย้ำอย่าย้ำเออน้องมีกระต่ายสองตัว
อันนี้น้องน้องเชอพับรูปอะไรคะ
อ่า
ทำลูกกระต่ายของน้องค่ะ
กระต่ายภาษาอังกฤษอะไรคะ
แจ๊ปี
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะขอบคุณ บ๊ายบาย.